ช้าก่อนค่ะเด็กๆ อย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ให้แม่ตั๊กด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยค่ะ
โอ้ตายแล้ว โอ้หัวฉันแตก พี่ทอง พี่ทองจ๋าช่วยฉันด้วยจ้ะฉันว่ายน้ำไม่เป็น พี่ทองจ๋าพี่ทองช่วยฉันด้วยจ้ะช่วยด้วย พี่ทอง แม่จ๋า แม่จ๋ามันมืดค่ำมากแล้วนะจ๊ะแม่ แม่ทำไมยังไม่กลับมา พ่อก็ยังไม่กลับมาไปด้วย ตอนเนี้ยเรือนไหนๆเขาก็นอนหลับกันหมดแล้ว พ่อจ๋าแม่จ๋ากลับมาสักทีเถอะจ้า พ่อจ๋าพ่อกลับมาแล้ว พ่อจ๋าแม่ละจ๊ะแม่คณิษฐาของเอื้อยอยู่ที่ไหนจ๊ะพ่อ เฮ้ยไม่รู้เว้ย นางคณิษฐามันหนีไปแล้ว ข้าเองก็ไม่รู้ว่ามันหนีไปไหน ไม่จริงจ้ะ แม่ไม่มีวันทิ้งเอื้อยพ่อแม่ไปไหนจ๊ะพ่อบอกความจริงเอื้อยมาเถอะ เอ๊ะนางเอื้อย อย่ามาเซ้าซี้น่ารำคาญนะ ข้าไม่ได้นอนมาทั้งคืนจะไปอาบน้ำผัดเปลี่ยนผ้าผ่อน แล้วนี่คณิตถีไปไหน คณิตถี คณิตถีพี่กลับมาแล้วจ้าเอาน้ำเอาท่าเอาน้ำฝนเย็นๆมาให้พี่กินหน่อยแล้ว ไม่จริง แม่คณิษฐาจะต้องไม่ทิ้งเอื้อย แม่จ๋า แม่อยู่ที่ไหน เอ๋ นี่ฉันตายแล้วเหรอนี่ โอ้ ไม่นะท่านเทวดา ข้ายังไม่อยากตายถ้าข้าตายไปแล้วลูกเอื้อยจะอยู่กับใคร ลูกเอื้อยจะโดนคณิตถีกับอ้ายรังแกสักแค่ไหน ไม่นะได้โปรดเถิดท่านเทวดาบุญใดที่ข้าเคยทำมาได้โปรดคืนชีวิตให้ข้าอีกครั้งด้วยเถิด ทุกๆวัน เอื้อยจะมารอแม่อยู่ที่ท่าน้ำด้วยใบหน้าเศร้าสร้อยเธอร้องไห้จนน้ำตาแทบจะกลายเป็นสายเลือด แม่จ๋าเมื่อไหร่แม่จะกลับมา เอื้อยคิดถึงแม่ แม่จ๋า โอ๊ยนางเอื้อยพิรีพิไรน่ารำคาญ ป่านนี้เนี่ยแม่แกน่ะหนีไปกับชู้แล้วไม่อย่างนั้นแล้วก็พ่อก็คงจะออกตามหาบ้างแหละ รำคาญจริงๆเลยข้าวปลาอาหารยังไม่ไปหุงหาอีกฉันกับแม่น่ะหิวจะตายอยู่แล้วแล้วนี่อะไรกระไดท่าน้ำก็ไม่ขัดดูสิเนี่ยแต่ไคร่น้ำจับเต็มเลย รีบขัดซะนะขัดเสร็จแล้วก็ไปหุงหาอาหารให้ข้ากินด้วยโอ๊ยไม่ได้ดั่งใจเลยนะอีนางเอื้อย เดี๋ยวฉันน่ะจะฟ้องแม่ แม่จ๋าแม่นางเอื้อยมันอู้งานอีกแล้วจ้ะแม่ แม่ เฮ้ย ช่างเหนื่อยใจเหลือเกิน รีบไปเอาของมาขัดกระไดท่าน้ำก่อนดีกว่า เอื้อย ลูกเอื้อย เอ๊ะเสียงแม่ เสียงแม่คณิษฐา แม่จ๋าแม่อยู่ที่ไหนแม่ เอื้อย แม่อยู่ตรงนี้ลูก อยู่ที่นี่ตรงท่าน้ำนี่เองลูก เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย นอกจากปลา บู่ตัวนี้ เอื้อย แม่เองจ้ะ แม่ แม่กลายเป็นปลาบู่เหรอจ๊ะ โอ๊ะอะไรกันเนี่ย ใช่แล้วจ้ะเอื้อย แม่ยังไม่อยากตายเทวดาท่านก็เลยใจดีให้แม่เข้าไปอยู่ในปลาบู่ทอง เอื้อย แม่ดีใจ ที่ยังได้เห็นหน้าเอื้อยอยู่ โอ้ แม่จ๋า เอื้อยดีใจเหลือเกินจ้ะแม่ เอื้อยคิดถึงแม่ เอื้อยคิดถึงแม่นะจ๊ะแม่ แม่ก็คิดถึงลูกจ้ะเอื้อย เอาละรีบไปเถอะเอื้อยก่อนที่อ้ายกับคณิตถีจะสงสัย จ้ะจ้ะแม่จ้ะ เอื้อยจะรีบไปแล้วจะรีบมาคุยกับแม่แล้วก็เอารำมาให้แม่ด้วยนะจ๊ะจ้ะแม่จ๋า แม่จ๋า แม่ เอื้อยมาแล้วนะจ๊ะแม่ ตอนนี้พ่อกำลังเอนหลังให้นะคณิตถีนวดอยู่ ไม่มีใครเห็นหรอกจ้ะแม่ อ๋อจ้ะขอบใจมากนะจ๊ะเอื้อยที่เอารำมาให้แม่กินทุกวันทุกวันเลย แม่อยู่สุขสบายดีจ้ะลูกแล้วลูกล่ะจ๊ะเป็นยังไงบ้างไม่มีแม่แล้วเหนื่อยมากไหมจ๊ะลูก ไม่เหนื่อยหรอกจ้ะแม่ เอื้อยทนได้ขอแค่เอื้อยได้รู้ว่าแม่ยังอยู่กับเอื้อยก็พอ แต่แม่จ๋าเอื้อยไม่คิดเลยว่าพ่อจะใจร้ายฆ่าแม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกเอื้อยมันคงเป็นกรรมเป็นเวรของแม่ แม่ได้ยินเหมือนที่อ้ายได้ยินไหมจ๊ะแม่ นางเอื้อยอ่ะมันเรียกปลาว่าแม่ ได้ยินสิจ๊ะลูกแม่ได้ยินชัดเต็มสองหูเลย เอ๊ะ อะไรกันนะเราจะต้องมาแอบดูให้ชัดๆว่าปลามันพูดได้จริงหรือเปล่าแต่แม่น่ะได้ยินเสียงแว่วๆเหมือนเสียงนางคณิษฐานะจ๊ะ ไว้ แม่จ๋าเป็นไปได้เหรอจ๊ะแม่ปลานี่เหรอจ๊ะจะพูดได้ ก็นางคณิษฐามันตายไปแล้ว พ่อน่ะเอาไม้พายฟาดหัวมันตาย มันอาจจะไปเกิดเป็นปลาบู่ทองก็ได้นะลูก อย่างนี้เราก็ต้องจัดการสิจ๊ะแม่ แน่นอนอยู่แล้วจ้ะลูกอ้ายไม่ว่ามันจะเกิดเป็นอะไรแม่ก็จะตามจองล้างจองผลาญมัน อ้าว เรามาคิดหาวิธีกันดีกว่าลูกว่าเราจะทำยังไง แม่จ๋า อ้ายคิดว่าอ้ายอ่ะคิดออกแล้วละจ้ะแม่
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า